มีดีในวันช่วงนี้นะคะ พาไปที่วัดดังอำเภอทุ่งสงค่ะ คนร้ายก่อเหตุขโมยตะแกรงรองเชิงตะกอนนะคะ ขโมยมา 4 ครั้งแล้ว ท่านเจ้าอาวาสก็ออกมาเตือนบอกว่าครอบครองไว้ไม่ดี มีแต่อาถรรพ์ค่ะ ที่เชิงตะกอนเผาศพตั้งอยู่ในวัดก้างปลาหมู่ที่ 3 ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นสถานที่ที่ถูกคนร้ายเข้าก่อเหตุโจรกรรมเหล็กตะแกรงเผาศพถึง 4 ครั้งซ้อนค่ะ โดยครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นนะคะ คนร้ายนั้นบุกขึ้นไปบนเมรุ เปิดเตาเผาศพแล้วลากเอาเชิงตะกอนเหล็ก ก่อนที่จะโจรกรรมเหล็กตะแกรงสำหรับรองเผาศพ หรือเหล็กที่รองรับร่างของผู้เสียชีวิต ในขณะที่กำลังเผาหายไปถึง 8 ชิ้น น้ำหนักชิ้นละกว่า 5 กิโลกรัม โดยชิ้นที่ 9 ที่เหลืออยู่นั้นตกอยู่ใกล้กับบันได ซึ่งคาดว่าคนร้ายได้ทำหล่นไว้ ในขณะที่กำลังหลบหนีเหลือไว้เพียง 1 ชิ้น โดยทางพระครูศรีธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดก้างปลาต้องให้ช่างเชื่อมเหล็กข้ออ้อยขึ้นมาใหม่ เนื่องจากมีศพเข้ามาเผาบนเมรุแห่งนี้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ โดยที่ยังไม่สามารถหาตะแกรงแบบเดิมมาทดแทนได้ เนื่องจากเป็นเหล็กหล่อชนิดพิเศษที่ทนความร้อนสูง หาช่างทำเฉพาะได้ยาก ทางด้านพระครูศรีธรรมวิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดก้างปลาเปิดเผย ท่านบอกว่าคนร้ายเนี่ยได้เข้าก่อเหตุโจรกรรมเหล็กตะแกรงรองเผาศพแล้วถึง 4 ครั้งไม่สามารถติดตามนำมาคืนได้ อย่างไรก็ตามส่วนของวัดเนี่ยไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีใดๆ ท่านบอกอย่าไปแช่ง อย่าไปทำอะไร เอาเรื่องของบุญบาปคุณโทษเป็นที่ตั้ง หายไม่เป็นไร ขอให้คนที่โจรกรรมขอให้ได้เลี้ยงพ่อแม่ ท่านบอกท่านก็ไม่ทราบนะ ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้ ไปถามร้านรับซื้อเหล็กเขาบอกว่าเขาไม่รับซื้อ เพราะเป็นเหล็กพิเศษ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีความเชื่ออีกด้านหนึ่งว่า เหล็กประเภทนี้เป็นของอาถรรพ์ใครครอบครองถึงแก่วิบัติ อย่าว่าแต่ให้มาจ้างให้ครอบครองไม่มีทางเอาเด็ดขาด เพราะของสิ่งนี้คือวิบัติมาตั้งแต่เดิม อยู่ที่ใครวิบัติมาแต่เดิม อยู่ที่ใครก็ทำให้คนครอบครองนั้นวิบัตินะคะ นี่เป็น การบอกกล่าวของท่านเจ้าอาวาส ทางด้านของทีมข่าวเองก็ไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมมาถึงเจ้าเหล็กประเภทนี้ค่ะว่าจะนำไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งได้คำตอบเบื้องต้นว่าผู้ที่นำเหล็กชนิดนี้นะคะ อาจจะซื้อไป หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะนำไปผสมเหล็กตามพิธีกรรมในการตีมีดหมอ ตีของมีคม โดยใช้เหล็กอาถรรพ์ที่ผ่านการเผาศพมาจำนวนมากแล้ว เพื่อใช้อาถรรพ์ไปล้างอาถรรพ์ตามความเชื่อโบราณ แต่อย่างไรก็ตามค่ะจากการก่อเหตุของคนร้าย ที่เข้าไปโจรกรรมเหล็กชนิดนี้ในวัดก้างปลา ถูกก่อเหตุแล้วถึง 4 ครั้ง อาจจะเป็นกลุ่มติดยาที่ต้องการหาเงินโดยการโจรกรรมไปขาย เป็นผู้เข้ามาก่อเหตุก็เป็นได้ค่ะ
ได้โยมมาสอบถามเรื่องว่า เล็ก โรงการเป่าศพ ให้ หรือตั้งแต่มาอยู่แค่นี้นี่ที่กลางแล้วตั้งก็ แต่เตาเขาโน่นจ้องกลางตั้งไงนี้ก็เตานี้ก็กลางที่สอง เป็นไงตามว่ามันหลักก็มันก็หลักอย่าไปเดี๋ยวแจงอย่าไปเลยมัน นะเราเป็นชาวพุทธนี่ต้องนึกถึงบาปบุญคุณโทษ บาปบุญคุณโทษเป็นที่ตั้งเนี่ยซึ่งก็คนหลักในมันก็ชิบหายวิบัติอยู่แล้วซึ่งเราอย่าไปเดี๋ยวแจงมัน ถ้ากรรมของเราจักคิดนี่ ให้จักคิดไว้มันได้สติได้ปัญญารู้จักธรรมากิน ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวให้มีความสุขมีความเจริญทั้งอยู่ในสมาธิ มาก็ไม่ก่อยที่เรียกได้ง่ายก็ไม่เพื่อแต่ว่ามันเสียได้ว่าไม่มีที่ซื้ออยู่ เพราะมันเป็นเล็กเจ้าผอปีเศษ นะอันนี้กระดาวนี้ก็จะเริญพรก็อนุโมทนาได้ทุกคนที่เป็นห่วง นะตอนนี้ป๋าก็เขียวใหม่เองเดี๋ยวใจเองนะก็ไปนี้ไม่ถามมาไม่มีความรู้เรื่องนั้นแต่ว่าไปตามที่ร้านเล็กร้านเล็กก็ให้ ช่องร้านที่ไปเจอก็บอกว่าถ้าเล็กประเภทนี้ร้านก็ไม่เอา เล็กประเภทนี้ร้านก็ไม่เอาทีนี้ก็จะเอาไปทำอะไรมาก็ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจ แล้วก็ไม่เชื่อแต่ว่ามันมีความเชื่ออย่างนึงนะ เล็กประเภทนี้ ตามใจคุณไปทำอะไรมันรักติดหรือคนครอบครองชิบไม่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเลยเพราะฉะนั้นอาตมาให้ก็ไม่เอาอย่าว่าแต่เราต้องไปซื้อนะอย่าว่าแต่อาตมาไปซื้อ แม้แต่ว่าให้มาก็ไม่เอาจ้างให้ครอบครองก็ไม่เอา เพราะของมันวิบัติมาแต่เดิมเพราะฉะนั้นไปอยู่แก่ใครนี่ก็วิบัติแก่คนนั้นเจ้าพุทธควรจะเชื่อให้ถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้า ใช่ไหมเรากล้องแบบนี้คือมันวิบัติมาแต่เดิมจะไปอยู่แก่ใครมันจะทำให้คุณครอบครองวิบัติเหมือนกัน นะสาธุเจริญพร
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด